สวัสดียามเช้าครับ ก็มายกตุ้มเหมือนเดิมนะฮะ วันนี้ก็มาอยู่ที่ฝายน้ำล้นตะลุงนะฮะ นี่ยกเสร็จแล้วครับ นี่ตัวเล็กของเรา นี่ตัวใหญ่ครับ ตัวใหญ่ เมื่อวานไม่ได้ถ่ายฝนตกใส่ที่เมืองลิง ตัวนี้ครับลอย <laughs> เขาลดยาง ลอยเลยฮะ มาก็ไม่ถูกตัวนี้นี่ครับ ตัวนี้พอได้อยู่ ตัวเล็ก นี่ครับ ได้อยู่ครับ ครึ่งหุ่มครับ ปลากดสวยๆครับ ล้างเหยื่อเรียบร้อยแล้วครับเก็บเรียบร้อย ครับ เต้ามุยมุยมันเต้า ครับเดี๋ยว ขอเวลาเก็บปลาก่อนนะครับ เก็บเสร็จแล้วครับ เมื่อกี้ก็บอกว่านาเหิน ถูกนะฮะ เดี๋ยวไปดูของนาเหินกันนะฮะ นี่ของผม กันมามันเต้าเลยมวยเนาะ
បានខាបៀមកកំពុងអ៊ំញ៉ាថ្មីមិនជួយគឺខ្ញុំបានទៅទឹកសនេះ
โอ้ผมจะทำยังมา
នោះអានោះ
นี่ครับคันอุ้ม
នោះអូអានេះ
นี่ของตา อ๋อเฮ้ย เราอุ้ย แค่จะสลายมือนะ
វាគួរររឿងទៅគឺ 3គីឡូដែរនេះ
นี่ครับ ตี นี่ครับ ของตา
คุ้มอะไรបានប៉ាពូ
เรามุย อ๋อไม่ตายยังไงจะเก็บเหรอ นี่ของตา วันนี้ไม่ค่อยมีใครถูก เดี๋ยวติดตามคลิปหน้าครับ